สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ Biking Without Friends นะครับ วันนี้เห็นไหม อันนี้ รถยนต์คันใหม่ที่อยู่ข้างๆน้องนูโวของเรา คันนี้นะครับก็คือ Yamaha Grand Filano นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันเนื่องจากเราได้รถคันนี้มาขี่ หลังจากทดลองขี่ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์แล้วเราก็จะมาเทียบข้อแตกต่างระหว่าง Grand Filano กับ Nouvo MX นะครับ มาเริ่มแรกกุญแจ มันมีปุ่มเพิ่มเข้ามาเห็นไหม กุญแจมีปุ่มเพิ่มมาเห็นไหม ปุ่มนี้เป็นปุ่มรีโมทสังเกตที่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะกดนะครับ จริงก็คือเอาไว้ปิดตัวชัตเตอร์ เอาไว้ ปิดตัวชัตเตอร์นี้ แล้วก็จะ มีเสียงติ๊ดๆด้วยนะอ่ะลองดูไป ไฟก็จะติดข้างหลังด้วยนะ อ่ะมา แล้วก็ในตัวกุญแจนี้ น่าจะเอาบริษัททำเองแหละ จะมีตัว off open on แล้วก็ตัวเปิดฝาถังน้ำมันกับข้างหลังนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปิดฝาถังน้ำมันหรือฝาหลัง เราก็ต้องกด บิดกุญแจจาก off ไปที่ open สมมติเปิดปุ่ม fuel นะ ฝาถังน้ำมันก็ เปิดขึ้นมา ถังนี้จะเต็มอยู่ที่ประมาณ 3.5 ลิตร 3 ลิตรกว่าๆแหละประมาณนั้นก็คือเติม 60 บาทสำหรับราคาน้ำมันตอนนี้นะ 60 บาทก็เต็มละ ถือว่าประหยัดกว่านูโวมาก ส่วนฝาหลัง น่าจะคันนี้เป็นรถของเขาเราเลยไม่ได้ติดกล่อง เพราะงั้นแต่ข้างในเนี่ยมันใหญ่กว่านูโวแน่นอน เพราะรถมันก็ต่างกันตั้งหลายปีแล้ว แต่แค่ ไม่มีกล่องเพราะงั้นหมวกก็ใส่ไม่ได้เหมือนเดิม ใช้ไม่ได้ครับนูโวเราที่ติดไอ้ตัวนี้เข้ามานะ เคยพยายามจะเอามาติดนี่แหละ แต่มันติดไม่ได้ เพราะมันติด แฟริ่งตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถใส่มันลงไปได้แล้ว โดยการปลด ตอนแรกไอ้สองอันนี้จะติดกัน แล้วก็หักอันนี้ออกมา แล้วก็อันนี้ใส่เหมือนเดิม แล้วก็เอาไอ้เนี่ยแทงเข้าไป ตรงนี้ มันก็จะไม่โดนพอดี มันจะโดนพอดี แต่ถ้ามันอยู่ตรงเนี้ยข้างล่างตรงเนี้ยมันจะชนทำให้มันไม่สามารถใส่ได้เพราะเราก็เลยต้องแยกน็อตนี้ออกมาแล้วใส่เข้าไประหว่างนั้น ก็คือสามารถใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับ Grand Filano นะครับ แป๊บนึงนะ สับตัวหน้าจอ เวลานี้เซ็ตไม่เป็นอ่ะ ปุ่มจะมีอยู่ปุ่มเดียวปุ่มนี้เป็นปุ่ม select สามารถเลือกได้ อันนี้ขี่มา 805 กิโลแล้ว รถค่อนข้างจะเอี่ยม กดปุ๊บ อันนี้จะเป็นทริปที่เราตั้ง อันนี้คือขี่มาเป็นระยะเวลา1สัปดาห์ ไปทำงาน อยู่ที่เกือบเกือบ300 กิโล ปุ่มถัดไปจะเป็นปุ่ม เวลาขี่ถ้าสมมุติบิดมันจะเป็นปุ่ม แบบบอกน้ำมัน อัตราการกินน้ำมันแบบ real time จะเป็นกิโลเมตรต่อลิตร สามารถถ้าบิดเท่าไหร่มันก็จะบอก real time เลยว่าตอนนั้นนะกินน้ำมันมาเท่าไหร่ แล้วต่อไปก็จะเป็นค่าเฉลี่ย ของการกินน้ำมันระหว่างกิโลเมตรต่อลิตร อย่างที่ผมขี่เมื่อกี้มันอันนี้จะคิดต่อทริปนะ อย่างทริปเมื่อกี้ คือ 295 กิโลเมตร กินน้ำมันไปทั้งหมด 56.4 กิโลเมตรต่อลิตร ก็คือตกๆเกือบๆ60 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร 1 ลิตรตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 18 บาท 17 บาท 18 บาท ผมเติม 95 ก็คือ ตกที่ 18 บาทเนี่ยขี่ได้ 60 ลิตร แล้วถ้า 300 ก็ตกอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไปคูณเอง แล้วก็ทริปนี้สามารถ reset ได้ด้วยการกดตรงนี้ค้าง ก็จะกลายเป็น0ไอ้ค่าเมื่อกี้ก็จะหายไปด้วยเพราะเรา reset มันออกไปแล้ว แล้วก็ตัวกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้โดยการกดค้างเหมือนกัน จะกลายเป็นลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ค่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน เป็นลิตรต่อ 100 กิโลเมตร เมื่อกี้น่ากดได้ดูก่อนวะเออช่างมันเถอะ อันนี้ก็คือรถตามเดิม 805 ส่วนสำหรับข้อแตกต่างระหว่าง Grand Filano กับ Nouvo MX ก็คือ อย่างแรกเลยอัตรากินน้ำมัน Grand Filano กินน้ำมันน้อยกว่าประมาณเกือบๆ2เท่า ก็คือสมมุติถ้าขี่ Nouvo ไปกลับ ตก 50 บาทนะ อันนี้ก็จะตกแค่ 25 บาทโดยประมาณ แล้วก็โช้คที่ดีขึ้น โช้คที่ดีขึ้นเพราะรถมันใหม่ ถึงคันนี้จะเปลี่ยนโช้คแล้วก็ยังไม่ดีแต่เท่า แล้วก็เบาะข้างในที่ใหญ่กว่า ฝาถังเปลี่ยนไปอยู่ข้างหน้า ซึ่งอันนี้จะเป็นปัญหาเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเพราะฝาถังไปอยู่ข้างหน้าทำให้ หลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ กรณีที่เคยได้ยินมาของ Grand Filano จะทำให้สตาร์ทติดยาก ซึ่งคันนี้ตอนได้มาครั้งแรกก็สตาร์ทไม่ติดนะ ก็สตาร์ทติดยากแล้วเกิดปัญหา เพราะตัวนี้ สวิตช์ side stand มันไม่ค่อยดี ก็เลยต้องถอดออกมาแล้ว ขัดหน้า contact ให้มันสามารถสตาร์ทติดได้ ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเรียบร้อยละ ถ้าพูดถึงภาพรวม Grand Filano จะประหยัดน้ำมันกว่า แล้วก็ใช้ดีกว่า อัตราการเร่งอะไรก็ดีกว่า เวลาบิดก็ติดมือมากกว่า ถ้าเทียบกับ Nouvo MX แต่ ข้อเสียอย่างเดียวของ Grand Filano ถ้าเทียบกับ Nouvo คือเบาะ เห็นทรงเบาะไหม ทรงเบาะมันจะเป็นเรียบๆไป ส่วน Nouvo มันจะเป็นเรียบแล้วปาดลงไป เพราะงั้นเวลานั่ง Grand Filano ขาจะลอย และมันจะบังคับให้ต้องนั่งหลังตรง เพราะงั้นจะปวดหลังมากๆ เห็นไหม อันนี้คือนั่งปกตินะ ขามันจะลอยมาก แล้วก็คือเวลาขี่ ถ้าขี่ไกลๆถ้าเทียบ Nouvo คือปวดหลังชิบหายเลย มันก็คือถ้าแก้คิดว่าไปปาดเบาะก็น่าจะแก้ได้นะ แต่อันนี้เป็นรถของเขา รถที่ยืมมา เพราะงั้นก็คือ เอามารีวิวแบบเทียบไปเฉยว่ามันดีกว่า แต่ว่ามันแตกข้อดีข้อเสียแตกต่างกับ Nouvo ยังไง สำหรับช่วงขายของนะฮะ ตัวนี้ ตัวจับโทรศัพท์อันนี้หลังจากใช้มาทดลองใช้มาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนเมษา2563 ตอนนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างโอเค ไม่มีปัญหาอะไรเลย เวลาขี่ก็จะมีตรงนี้หลุดมาบ้าง แต่คือถ้าทำดีๆขันแน่นๆมันก็จะไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ สำหรับสนิมหลังจากโดนฝนมาหลายรอบสนิมก็ไม่ขึ้นเลย ก็ถือว่าของดี อันนี้ผมซื้อมาทั้งหมด 300 แต่ตอนนี้ ร้านเพื่อนเหมือนกัน 250 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้นะครับ ไม่ก็ inbox มานะถ้าอยากรู้ว่าร้านเพื่อนอยู่ไหน ลองกลับไปดูคลิปการติดกล่องครั้งก่อน จะมีร้านเพื่อนอยู่ชื่อว่าร้านแสงสิริอะไรนะฮะ ย้ำอีกครั้งว่าราคา 250 บาทเท่านั้นครับ แต่ไม่รวมส่ง เพราะงั้น สามารถไปรับได้ที่ร้าน แต่ถ้าจะรวมส่งด้วยก็บวกค่าส่งเพิ่มไป นะครับสำหรับช่วงขายของวันนี้แค่นี้แหละครับ
I won't let you go. I need you by my side.